สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ วันนี้ปวดกระบาลอีกแล้วคุณผู้ชมอุตส่าห์ตั้งใจขายของอย่างดิบอย่างดี โทรมาหาผมเป็นเจ้าแรกๆว่าอยากได้ เอส เอ เจ็ดแปด ตีกลับครับ อ่ะโอเคไม่รู้ทำไม บอกแล้วว่าพี่ไม่พร้อมพี่คิดดีๆก่อน ความสวยความเก็บตังค์มันโดนที่ผมนะฮะไปแปดสิบจ่ายไปแล้วกลับมาอีกห้าสิบ นะฮะร้อยสามสิบไปแล้วกำไรเหลืออะไรแล้วเนี่ย นะ ปวดกระบาลนะครับอ่ะมาดูติ ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงพี่ตีกลับได้ยังไงนะฮะ อ่ะลองดูครับสำหรับรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นงาน เอส เอ เจ็ดแปด นะผมบอกแล้วว่ามันคืองานที่สวยแล้วก็เป็นอันดับต้นๆของงาน โคลัมเบีย ใบเงินรุ่นนี้ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ สวยอย่างนี้ตีกลับนะฮะ อ่ะมับเข้าให้ไม่เป็นไรนะครับมีคนรออยู่ ลองเลือดขนาดยาว นะคอจะเป็นสีทองเหลือง เอส เอ เจ็ดแปด ตรงนี้โลโก้โคลัมเบียด้ามหน้าไม้แท้ สันท้ายกันกระแทกเป็นรูปทรงเกลือกม้า มีร่องไว้ให้ด้วยนะหมุดสองจุดตรงนี้ครับความยาว สิบสอง นิ้วสันหนา สี่มิลลิเมตรครับความกว้างของใบมีดอยู่ที่ สามจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด นะราวๆประมาณนี้ครับผมใบมีดเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ครับจับกระชับนิ่มๆบูบูนะ แค่ถือกับแอคอาร์ตแล้ว <laughs> ข้อเสียของคนเล่นมีดรุ่นนี้คือแอคอาร์ตนะครับ <laughs> เนี่ยขนาดพ่อค้าจับอย่างแอคอาร์ตเลยฮะนะ อ่ะเชียร์ผมเลยครับสวยตัวเนี้ยนะอ่ะเราตั้งยั่วๆตรงนี้ได้ไหมเนี่ย อืมเนี่ยดูที่จะตีกลับอีกไหม ยั่วๆตรงนี้เลยอ่าวางไว้นี่เลยมับนะฮะสี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งครับผม นะสนใจนู่นเลยฮะเบอร์โทร แต่วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวหายนะศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ครับ เอส เอ เจ็ดแปด อืมต้องขายกันอย่างนี้เลย นะต่อมา ขออนุญาตขึ้นโคลัมเบียก่อนงานใหม่ๆอดใจรอสักครู่เดี๋ยวกำลังรันมาอยู่นะฮะ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้เป็น เอส เอ เจ็ดห้า นะก็เป็นรุ่นพี่ของไอ้ตัวเมื่อกี้แต่ว่าดีไซน์หน้าตาเนี่ยนึกว่าไปรุ่นพ่อเขาแล้วนะหน้าแก่ <laughs> มันดูคลาสสิกคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าหน้าแก่อย่างนั้น ด้ามดีไซน์ใบมีดดูตินะโอ้โหนึกว่าเกิดในแบบยุค แปดสิบ มีการฉลุลวดลายมาพร้อมเลยนะตีตาโลโก้ เอส เอ เจ็ดห้า ห่างกันแค่สามรุ่นเท่านั้น นะสองสามรุ่นเท่านั้นแต่หน้าตาเนี่ยเหมือนโกงอายุ แต่แต่ว่าเท่นะหล่อแบบคนแก่นะตัวนี้สันท้ายกระแทกแบบเรียบครับ ถือเนี่ยไม่ต้องแอคมากเท่าไหร่แต่ว่าดูเก๋าดูสุขุมนะต้องมารุ่นนี้ นะลองเทียบดูสิ ถ้าวัยรุ่นนะจะเป็น เอส เอ เจ็ดแปด จะมีความเป็นวัยรุ่นกว่านะแต่ได้ทรงเปอร์เซียด้วยหน้าฝรั่งมาเชียนะอ่ะตัวเนี้ยหน้าเอเชียมาเลยฮะ นี่ <laughs> นะครับผมอ่ะเทียบไปฟังนะครับแบบเห็นภาพกันง่ายๆเนาะนะสำหรับ เอส เอ เจ็ดสิบห้า ก็สองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมค่าส่งนะครับร้านเรามีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับคุณผู้ชมเก็บเงินปลายทางได้นะขอแค่ไม่เทก็พอ นะอย่าเทกันก็พอครับเพราะถ้าเททีไรนี้ผมบาดเจ็บหนักเลยฮะ นะอย่าง เอส เอ เจ็ดแปด เนี่ยคุณผู้ชมมันราคาสูงนะเชื่อผมเถอะผมได้กำไรไม่ถึงร้อยหรอกฮะ นะ บางเล่มหกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ สามสิบอยู่ประมาณนี้ครับ มีดพับสปริงอ่ะเล่มละสิบบาทสิบห้าบาทนะ อย่างดีๆยี่สิบบาท เชื่อเถอะนะ อ่ะ เอส เอ เจ็ดห้า ครับมีให้บริการอยู่น่าจะเหลือไม่มากแล้วล่ะนะครับเพราะออกรายการอยู่หลายรอบแล้ว นะแต่ถ้า ยังดู ไม่ภูมิฐานก็เอาตัวนี้เข้าไป นะภูมิฐานกว่าเก่า แต่เป็นรุ่นน้องเจ้า เอส เอ เจ็ดแปด เนาะตัวนี้ นะเนี่ยภูมิฐานกว่าครับ เอส เอ แปดหนึ่ง นะหน้าตาดูแก่กว่า เอส เอ เจ็ดแปด เล็กน้อยเพราะว่ารูปทรงมันถูกออกแบบมาเพื่อให้มันดูคลาสสิกนะครับ อ่า เอาง่ายๆเลยตัวนี้เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อประชันกับงานอีกตัวหนึ่งนะที่เป็นของทาง น่าจะเป็นของ Browning มานะนะ เป็นรูปทรงคล้ายๆกันแบบนี้แหละจะดูคลาสสิกนะครับก็เอามาจับคู่กันเจอโคลัมเบียหน่อยในรุ่นของงานแท้นะไอตัวนั้นเล่มละหมื่นกว่าซัดกันนัวเลยครับนะของโคลัมเบียเอาทรงนี้มาเลยหมื่นกว่าเหมือนกัน นะไปซัดเจอกับ Browning ตรงนู้นอะไรก็หมื่นกว่าเหมือนกันทรงคลาสสิกนะครับ นะคลาสสิกดีแล้ววัสดุเขาเกรดโคตรดีเลยแต่ว่าเล่มนี้เนี่ยอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทเพราะว่าสำเนาเขา นะสำเนาเขาใบมีดสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ครับนะสันเนี่ยเป็นกระดูกงู นะของจริงเนี่ยมันจะคล้ายๆประมาณนี้แหละแต่อารมณ์มันจะผิดกันเพราะว่าของจริงเนี่ยดูวัสดุต่างๆมันจะนวลตากว่าแล้วก็ชุดลวดลายที่ฉลุเนี่ยมันจะเป็นการแรนดอมลวดลายนะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเพียงแค่เล่มเดียวในโลกเท่านั้นที่คุณได้ไปก็คือมันจะเป็นแบบฉลุลวดลายแบบแรนดอม นะนี่คือข้อดีของเขาอ่ะด้ามจับเนี่ยเป็นไม้แท้บริเวณไม้สีน้ำเงินเนี่ยเป็นไม้ย้อมสี นะครับสันท้าย ก็เป็นไม้นะครับไม่มีการกระแทกไว้รองรับแต่ว่าตรงบางคมเนี่ย รองมือค่อนข้างสวยเลยนะครับนี่ มีมิติค่อนข้างดีครับตัวนี้ ก็จัดไปครับ โอ้ย นะ ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทอ่ะ อันไหนราคาผิดไปบอกแม่เลยนะ <laughs> แม่บอกด้วยนะบางที จำไม่ได้นะครับหลายเล่มจัดที่ร้านมีมีดเป็นพันๆเล่มนะครับ นะ อ่ะ ก็เดี๋ยวขึ้นโคลัมเบียให้อีกสักหน่อยแล้วกันนะครับจะได้ไปเปลี่ยน feeling ทางนู้นมากกว่าเห็นมีงานกล่องมารออยู่นะ งานกล่องที่หลายคนชอบ นะตอนนี้พร้อมจะมอบส่งให้คุณผู้ชมแล้วนะครับ <laughs> อ่ะ มาเจอน้องเล็กสุดหน่อยดีกว่าครับของตระกูล เอส เอ นะตัวนี้เป็น เอส เอ แปดสิบแปด เป็นน้องเล็กที่เป็นรุ่นพิเศษเหมือนกันนะแต่หน้าตาก็จะมาประชันกับทาง เอส เอ เจ็ดสิบแปด ไหวหน่อยต่างกันประมาณสิบรุ่น พอจะซัดกันไหวอยู่ครับเพราะว่าด้ามจับเป็นด้ามไม้ลายเขาเรียกว่าเป็นไม้แบบไม้กาตานะครับที่มีการออกแบบมาเพื่อป้องกันความชื้นตอกได้หมุดสองจุดครับสันท้ายเนี่ยเป็นรูปกะโหลกหัวไดโนเสาร์นะมีตัวร้อยเชือกให้ด้วยแล้วก็ตรงคอมีดตรงนี้จะเป็นโลโก้ของกวางกำลังหอนไม่น่าใช่ <laughs> น่าจะเป็นหมาป่ามากกว่านะทำท่าเหมือนหอนนะ นี่นะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็น เอส เอ แปดสิบแปด ครับหลังก็จะเป็นหลังหยักนะเอาตรงๆเนี่ยพอมาประชันกันแล้วเนี่ยมันก็ได้ทั้งคู่ราคาก็วัดกันได้เพราะราคาเท่ากันเลยสี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจัดส่งเท่ากัน นะด้านล่างเหมือนหมาป่าที่กำลังแบบหิวกระหาย ด้านบนเหมือนหมาป่าผู้ดีที่อิ่มแล้ว <laughs> ผมเทียบชัดไหมเนี่ย นะน่าจะชัดนะครับเนาะทรง fighter เหมือนกันครับแต่ด้านบนจะมีความเป็นเปอร์เซียมากกว่าด้านล่างก็จะมีความเป็นแบบ country country นิดนึงนะจริงๆแล้วเนี่ยของแท้เนี่ยมันจะเป็นแบบพวกตีทบนะ เป็นพวกตีทบ แต่อันเนี้ยอ่าเป็นการกราฟิกนะครับนี่ นะ กราฟิกนะของแท้ตีทบนะครับอันนี้สมทบทุน <laughs> สมทบทุนเพราะทุนไม่พอที่จะตีทบนะฮะ นี่ก็ธรรมดาไปก่อน นี่ นะลวดลายก็สวยงามใช้ได้นะครับเอาซัดกันได้แล้วกันตัวเนี้ยนะฮะเหลือกันอย่างละเล่มเนี่ยเอา นะเอาวางไว้อย่างนี้นะครับเผื่อจะมีใครเห็นใจ <laughs> นี่ต้องเรียกร้องพ่อยกแม่ยกเลยนะเพราะว่าโอ้โห เหลือเกินตีกลับมาให้ผมได้แล้ว อืมบางทีในการตีกลับเนี่ยไม่ค่อยอยากจะโทษลูกค้าเท่าไหร่ ขนส่งก็ไม่แพ้กันนะสร้างความหายนะไม่แพ้กันกับผมเลยฮะขนส่งเนี่ยตัวดีเลย ผมเจอมาเยอะแล้วลูกค้าบางทีรอตั้งแต่เช้ายันแห้งและตากแดดยืนรอที่ข้างบ้านนะครับไม่มาสักทีไอเมียก็จะกลับบ้านมาอยู่แล้วอุตส่าห์หลบเมียซื้อไม่มาสักทีสุดท้ายไม่ได้ส่งไม่ส่งไม่พอนะพอถามไปถามมาปั๊บเนี่ยยังไม่ทันได้ถามลูกค้าผมเลยมาตีกลับมาให้แล้ว มันน่าไหมนะ ได้ปวดกระบาลนะขนส่งเนี่ย ต่อมาครับคุณผู้ชมก็เอาเบาๆตัวนี้ไปอีกเล่มหนึ่งแล้วกันนะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมว่าน่าจะเป็นไอตัวโอ้โหเล่มนี้เนาะ อืมเดี๋ยวค่อยถ่ายรีวิวด้วยกันนะ เคยเอามาขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วแต่แต่ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจนะเดี๋ยวช่วงนี้ต้องต้องรีบทำยอดเล่มนี้เก็บไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะเก็บไปก่อนแล้วกัน หมับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวกันนะเดี๋ยวต้องทำยอดซะหน่อยแล้วกัน เอาละคุณผู้ชมขออนุญาตนำพาทุกท่านเข้าสู่อีก เล่มหนึ่ง งานกองกองเกิงเกิงอันนี้คือแบบแม่สั่งมาเองนะครับแม่บอกว่าอาจารย์อ๋อสั่งช้านะแม่จัดเองเลยครับอันนี้ติดต่อไปทาง dealer เองแล้วก็ขอมาเลยนะผมงงนะอยู่ดีๆผมจ่ายตังค์ <laughs> มาถึงบ้านแล้วของนะครับแม่บอกว่าแม่ แม่รอมานานแล้วไม่สั่งสักทีอาจารย์อ๋อเนี่ยก็จัดมาเลยครับคุณผู้ชมเนี่ย เป็นไงฮะ รุ่นนี้ที่ลูกค้าตามหาแล้วถามเยอะจัดนะครับแต่ครูอ๋อไม่มีเวลาไปสั่งนะครับคุณแม่จัดให้ นะเอางานบัคนะตัวเนี้ยผมจำได้ น้ำหนักขณะอยู่ในซองก่อนขึ้นชกนะครับวันนี้น้ำหนักอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบกรัมพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมันตัวแค่นี้ทำไมมันหนักจังเลยเนี่ย มันหนักจังเลยซองเนี่ยเป็นซองหนัง พี ยู นะครับคุณผู้ชมไม่ใช่หนังแท้แต่ว่าโอ้อารมณ์และ feeling เนี่ยเหมือนหนังแท้มากแต่ว่าพอดมจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกลิ่น พี ยู มากกว่านะครับ เนี่ยนะเดินด้ายสีน้ำตาลฉลุลายซองมาด้วยสวย นะเล่มเนี้ยสามร้อยห้าสิบไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทเปิดออกมานะ กระจบที่สี่ร้อยเล่มเนี้ยแต่ว่าดูมีความเป็นแบบโอ้โห ทั้งซองเอยอะไรเอยดีไซน์รูปลักษณ์เอยเนี่ยมันดูผู้ดิบผู้ดี แม่ แล้วก็ปัดเงาซะโอ้โหเป็นกระจกเลยนะครับแต่ที่คุณคุณมัวมัวนี่น้ำยารักษาใบมีดนะครับเวลาคุณผู้ชมได้ไปอ่ะลองดูครับหมับเขาให้ ได้ไปหาผ้าสะอาดนะครับชุบน้ำดีๆแล้วก็เช็ดเลยนะฮะ นะครับแล้วก็เช็ดให้มันอย่าอย่าให้มันโชกมากนะครับให้มันแห้งๆหน่อยแต่ว่ารุ่นนี้ขึ้นสนิมยากอยู่แล้วนะ ไอ้ตัวนี้ขึ้นสนิมยาก นะมันเป็นออกแบบมาเพื่อป้องกันสนิมนะครับแล้วก็ได้เป็นชิ้นงาน full tang ด้วยนะคุณผู้ชมเอ่อลืมบอกไปนะครับเซตนี้เนี่ยมันไม่ full tang นะ มันเหมือนจะ full tang แต่ไม่ full tang นะครับเนี่ยก้านมันอยู่ประมาณตรงนี้ เนี่ยนะก้านอยู่ประมาณตรงนี้ ไม่ full tang นะครับแต่ว่าแข็งแกร่งมากพอนะ แต่ตัวนี้ full tang full tang เลยคำว่า full tang เนี่ยหมายความว่าตัวใบมีดเนี่ยนะครับผมแกนของมันเนี่ยยาวมาถึงด้านล่างเลยแล้วก็เอาประกบด้านข้างแบบนี้ซึ่งการทำแบบนี้นะครับผมตัวมีดเนี่ยมันจะมีความแข็งแกร่งกว่าเวลาที่มีการประทะกับอะไรสักอย่างหนึ่งมีดมันจะทนทานได้มากกว่าที่ไม่ใช่ full tang full tang เนี่ยปัญหาหลักก็คือเวลาไปทะปะทะกับไม้หรือว่าฟันไม้นะครับถ้ามันเป็นไม้ที่แข็งจริงๆแล้วแรงสั่นสะเทือนมันแรงมากนะครับผมสิ่งหนึ่งที่อันตรายคือตรงฝักเนี่ยจะแตกก่อนไม่ใช่ฝักขออภัยด้ามจับจะแตกก่อนแต่ถ้าเป็น full tang นะมันจะไม่แตกเพราะตัวชิ้นงานของมันส่งมาถึงตรงท้ายเลยนะเต็มที่ด้านข้างหลุดแต่ไม่อันตราย นี่คือข้อดีของเขานะตอกได้หมดสองจุดนะ ความยาว โอ้ก็ก็ได้นะผมเหมาะมือนะเนี่ยนะ ความยาวเนี่ยเก้านิ้วครึ่งใบมีดอย่างเดียวเนี่ยยาวสุดคือห้านิ้วเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสันอย่างหนาเลยฮะสันถ้าหนากว่านี้อีกหน่อยนี่เอาไปทำเป็นค้อนเลยนะเนี่ย <laughs> ตอกตะปูได้เลยนะเดี๋ยวลองความคมให้หลายคนสงสัยว่ามันคมหรือเปล่า หน้าตาดูโหดเนี่ยแต่ถ้าไม่คมนี่ก็คือจัดว่าอยู่ในโหมดคิตตี้เลยนะ นะอ่า แน่แน่ <laughs> อ๋อคมคมนะคุณผู้ชมนี่โอ้ขอโทษขอโทษนะแม่ <laughs> เกือบเสียหน้านะครับเออมันคมอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เอา เอาเอาแบบเฉียบขาดนะครับเออโอเค <laughs> เมื่อกี้ผิดจังหวะนะฮะ เออ นึกว่าเล่นผมเข้าแล้วนะรุ่นนี้ อ่ะ โอเคครับผมก็เล่มนี้จบที่สามร้อยห้าสิบบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทก็เท่ากับว่าสี่ร้อยอ่ะถูกกว่าโคลัมเบียตัวนู้น นะแต่ก็ลองชั่งใจดูนะครับว่าจะเอารุ่นไหนสำหรับคนที่งบน้อยๆเนาะบางทีเนี่ยเราเก็บตังค์กันมาต้องนานได้มาสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยไม่รู้จะเอารุ่นนั้นดีหรือรุ่นนี้ดีเนี่ยคุณผู้ชมก็ลองชั่งใจอยากได้งานแข็งแกร่ง full tank ก็มาตัวบัคตัวนี้อยากได้หล่อๆเท่ๆเอาไปโชว์เนี่ยนะครับก็ตัวนู้นเลยโชว์เพื่อนโชว์ฝูงเนี่ยคือมันจ้าบอยู่แล้วนะครับเขาสงสัยแล้วน้องมีดอะไรวะเนี่ย นะ เพราะว่ามันแปลกมันไม่ค่อยมีขายตามทั่วๆไปนะครับ ก็จัดไปครับ บัคใบตายตัวนี้นะครับมีให้บริการแม่สั่งมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย น่าจะมีครึ่งโหลขึ้นไปอะนะครับไม่รู้ว่ากี่เล่มนะครับ เห็นมาหลายกล่องเลย นะ แล้วก็เอ๊ะแม่นี่เขาคัดมีดแบบไหนเนี่ยมีแต่ตัวจับจ้าบเลยนะ <laughs> มีแต่ตัวจับจ้าบนะแล้วดูคัดมาครับบาวนิ่งปีกมังกรนะครับ โอ้โหคุณแม่ตอนนี้มีไลฟ์สไตล์นะครับแล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมคุณแม่นะมี เอฟ ซี เยอะกว่าผมอีกนะตอนเนี้ย <laughs> เอฟ ซี ผมไปหาคุณแม่หมดแล้วนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับอ่ะแล้วสั่งบาวนิ่งปีกมังกรมาดูซิแม่จะขายได้หรือเปล่า <laughs> มันเท่าไหร่เนี่ยแม่ มันเท่าไหร่เนี่ย บาวนิ่งปีกมังกรด้วยนะโอ้โหแล้วตัวเนี้ยแม่เนี่ยอาจจะไม่รู้สมัยก่อนตอนที่แม่ยังทำงานเป็นพนักงานร้านโชห่วยนี่เดี๋ยวผมขิงแม่เลยครับแม่รู้ไหมว่าเล่มนี้เนี่ย ตอนก่อนที่แม่จะมาช่วยงานผมนะครับเล่มเนี้ยผมขายไปน่าจะมีไม่ต่ำกว่าเกือบเกือบร้อยเล่มแล้วนะครับ ซึ่งแม่สั่งมาดูซิว่าแม่จะขายได้ไหม <laughs> นะโอ้แล้วตัดสายเบลได้ด้วยทุบกระจกได้นี่คือข้อดีของเขาแต่ผมคิดว่านะ แม่น่าจะไปเปิดเจอรายการสั่งแล้วบังเอิญว่าเห็นมันทุบกระจกได้เขาน่าจะเห็นว่ามันมีประโยชน์มันตัดสายเบลได้แล้วอีกอย่างนึงคือมันไม่ใช่ประกับไม้เวลาทุบอะไรไปเนี่ยมันไม่แตกมันไม่หลุดมันไม่หักยกเว้นว่าไอ้ส่วนตรงนี้มันจะพังมันถึงจะออกแล้วก็กระเด็นหายไปพัง นั่นอีกเรื่องนึงนะแต่ถ้าเกิดว่าตัวคลิปเนี่ยต่างๆเนี่ยคือโซ่ทรงเอวเขาแข็งแรงนะ นะฮะแล้วใส่หมุดมาสองจุดด้วยแล้วก็เป็นแบบโปร่งสองจุดแบบนี้นะครับความยาวเนี่ยประมาณสัก สี่จุดห้า นิ้วเห็นจะได้แต่ว่าตอนนี้จะเป็นตัวใหญ่นะเป็นงานมีดพับตัวใหญ่ที่จัดไปค่อนๆเกือบจะทางใหญ่พิเศษนะเนี่ยนะด้านหลังมีตัวช่วยเปิดที่เรียกว่า zipper หรือว่า flipper นะครับระบบ ball bearing ค่อนข้างดีอ่ะลองดูซิว่ามีตัวช่วยเปิดไหม มี assist open ไหมอ่ามีนิดนึงนะครับผมก็ไม่ต้องสะบัดมือมากนะเล็กน้อยนิดนึง อ่ะมาดูกันครับ นี่ใบมีดเป็นใบดำนะครับอ่ะหมับเข้าให้ครับ ตีตาโลโก้ Browning ครับมาพร้อมกับ claw เนี่ยจะเป็นแบบเกล็ดมังกร นะแล้วก็ด้านข้างจะเป็นประกับมีร่องนิ้วให้มีระบบ liner lock นะสำหรับ Browning ปีกมังกรตัวนี้ ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับคุณแม่จะคอยรับสาย เอาราคานี้ไปแล้วกัน เมื่อก่อนเนี่ยมันเคยมีครั้งหนึ่งขายอยู่สี่ร้อยห้าสิบฟรีค่าจะส่งใช่ไหมไม่เอา เอาไปสองร้อยห้าสิบนะค่าส่งห้าสิบบาทก็คือจบที่สามร้อยถูกกว่าเดิมร้อยหนึ่ง นะดูซิว่าแม่จะขายได้ไหม <laughs> นี่อันนี้แม่มาไม่ทันปีแรกที่ผมขายผมเอาเรื่องนี้มาเลยนะครับตอนนั้นก็คือแบบราคา dealer ยังไม่ได้ดีขนาดนี้ไงคุณผู้ชมก็เลยขายราคาแพงนิดนึงนะครับ ปีกมังกรนะครับ อ่า อ่ะโอเคครับผมเซตเซตเนี้ยคุณผู้ชมแม่สั่งมาหมดเลยนะครับเนี่ยเนี่ย แม่สั่งหมดเลยนะ นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับนานๆทีจะมานั่งดูมีดที่แม่สั่งมา เนี่ย พี่เสกโลโซบอกใจสั่งมาครับแต่อันนี้แม่สั่งมา ผมต้องดูก่อนนะครับ แล้วอีกหนึ่งรุ่นอ่ะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์หน่อยนะว่า ไลฟ์สไตล์คุณแม่ผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง กับการสั่งมีดนะครับถูกใจคุณผู้ชมบ้างหรือเปล่าคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าคุณแม่เป็นไงบ้างนะครับ อันนี้เป็น เอส โอ จี นะ เอส โอ จี เราสั่งมาเยอะไหมเนี่ยมาสามอันนะโอเคก็พอได้นะคุณผู้ชม สามอันใช่ไหมไม่มีแค่สามอันใช่ไหมเนี่ย เอส โอ จี เป็นระบบ G Lock นะครับก็คือตรงนี้ เนี่ยนะตัวล็อกจะคืออยู่ตรงนี้ มันดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเวลาเราเปิดเนี่ยครับเราใช้ตัวเปิดด้วยมือเดียวใช่ไหมครับเราดันตัวนี้ได้ มันจะคล้ายๆกับตัวแพงนะครับนะแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีช่วยเปิดแบบนี้ นะเวลาเก็บก็กดที่ G Lock แบบนี้แล้วพับเก็บได้นะครับเนี่ยนะ พับเก็บได้ก็ง่ายดีนะครับเวลาเปิดก็กดด้านหลัง ไม่ได้ไม่สุดเนาะกดด้านหลังไม่สุดนะครับเหมือนจะเป็นตัวช่วยเปิดแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับมันเป็น flipper ที่เวลา flip กลับมาจะป้องกันการโดนคมมีดนะครับเพราะฉะนั้นการเปิดจึงได้ลักษณะแบบนี้ก็คือดันใช้นิ้วโป้งดันออกไปนะครับแล้วดันขึ้นมาแบบนี้ นี่คือการเปิดที่ smart ที่สุดนะครับบริเวณประกับข้างเป็นพลาสติกไฟเบอร์ใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตีตาโลโก้ของ เอส โอ จี ครับนะไซส์ขนาดจัดอยู่ในประเภทใหญ่แต่ค่อนมาทางเล็กนะครับใบมีดเป็นเหล็ก ดี ทู เอ่อแล้วก็ตรงคลิปเนี่ยใส่เป็นโลโก้ เอส โอ จี มานะครับ นี่เป็นระบบ G-Lock นะครับ ตัวนี้เป็น Limited Series นะ ราคาเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทครับไม่รวมค่าจัดส่งแต่ว่าวันนี้เห็นคุณแม่สั่งมาสามกล่อง นะ เดี๋ยวทำโปรโมชั่นให้ถือว่าเป็นกำลังใจให้คุณแม่นะครับเอาไปสองร้อยห้าสิบส่งฟรีครับนะเล่มนี้ ใครสนใจก็ติดต่อได้มีแค่สามเล่มเท่านั้นนะฮะ สำหรับเจ้า เอส โอ จี ตัวนี้นะครับ นี่ นะก็เห็นแกสั่งมาชุดนี้ครั้งแรกนะครับ ปกติผมจะสั่งเองตลอดแต่ว่าหลังๆสงสัยจะไม่ทันใจแกนะครับ <laughs> นะ อ่ะโอเคครับผม ทีนี้ก็ จะมีเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับคุณผู้ชม มีพับอีกสักสองรุ่นเนาะอ่าตรงนี้เราจะได้จบๆไปนะคุณแม่สั่งมาทั้งคู่เลย Browning อีกสักหน่อยแล้วกัน นะ ตัวนี้เนี่ยทำไมไปทรงแบบ เอ็กซ์ แปดสาม ตัวนี้ดีเหรอตัวนี้ดังเหรอแม่ โอ้แม่แม่น่าจะชอบนะเพราะว่าลาย point เลยตรงนี้ <laughs> ลาย point เลยแม่น่าจะชอบเป็นการส่วนตัวอันนี้แม่ซื้อไว้ใช้เองหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ประกับไม้แท้ครับคุณผู้ชม ตัดสาย belt ได้แต่ว่าตัวนี้ทุบกระจกไม่ได้นะครับถึงแม้ตูดมันจะแหลมประมาณนี้แต่ว่ามันทุบกระจกไม่ได้แต่ข้อดีก็คือมันใช้ในการทุบหรือว่าป้องกันตัวเนี่ยได้แล้วก็ใช้แทนพวกไขควงแบบปากแบนเนี่ยพอได้นะอันนี้พอได้แต่ไม่ถึงกับดีมาก นะครับด้านหลังมีระบบช่วยเปิดที่เป็นแบบ flipper นะแต่ตัว Assist Open เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีด้านในนี้ไหมเดี๋ยวต้องลองเปิดดูอีกทีนะแต่ว่าคลิปเหน็บเนี่ยเป็นแบบโปร่งนะครับนะพับอยู่เนี่ย สี่จุดห้า นิ้ว นะเปิดออกมา โอ้มีตัวช่วยเปิดนะครับหรือว่ามี Assist Open ให้ด้วยนะครับเปิดออกมาปั๊บความยาวเราๆประมาณสักแปดนิ้วครึ่งระบบแกนกลางเป็น liner lock ครับนะใบมีดสีเทาอ่ะดอกดูคำมับเขาให้ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ แปดสาม นะครับ เอ็กซ์ แปดสาม นะดูซิว่าจะมีใครแบบ คิดตรงกับคุณแม่ผมไหมว่ามันสวยอ่ะ แต่โดยส่วนตัวก็ไม่อคตินะเล่มนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ตัวสกรีนกราฟิกอะไรต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีนะครับถือว่าดีแบบ ไม่ถึงกับพิเศษมากแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสมราคา นะแล้วก็ไม่ได้ห่วย ก็เลยรู้สึกว่าโอเคครับแม่มองเล่มนี้ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับเล่มนี้พอใช้ได้เลย คุ้มราคาด้วยนะครับตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่งห้าสิบบาทเนาะเล่มนี้นะครับ อ่าใครสนใจก็เป็นรหัส เอ็กซ์ แปดสาม นะ แล้วก็ ถ้าต้องการ Browning อีกหนึ่งรุ่น ที่เป็นสีแบบ monotone นะครับไม่ได้ดู สูงอายุมากก็มารุ่นนี้ครับจะเป็นแบบใบเทา ตัวนี้จะไม่ไม่ดูสูงอายุมากเท่าไหร่เนี่ยนะ นะเพราะว่ามันจะดูแบบเรียบๆไม่ฉูดฉาดไม่ดูวัยรุ่นแล้วก็ไม่ดูแก่มากนะเพราะว่ามันเรียบๆมีตัวช่วยเปิดแบบนี้ อ่าสบาย แบบโค้งๆเลยนะครับผม นะ สำหรับตัวนี้เป็นตัวใบเทานะครับด้ามไม้ นะบอกคุณแม่ผมได้นะตัวนี้เป็นระบบ liner lock ครับตัดสาย belt ได้ทุบกระจกได้ครับก็ถือว่าอเนกประสงค์ใช้ได้เลยทีเดียว แต่สำหรับคนที่สนใจติดต่อได้นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทครับไม่รวมค่าจัดส่งนะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ สำหรับส่วนของมีดพับน่าจะเพียงพอแล้วนะเมื่อกี้ขึ้นมาให้ต้องโอ้โหสี่เล่มห้าเล่มแล้วนะ อ่ะ มีดพกน้อยๆมีหรือเปล่าก็ก็มีอยู่นะครับที่ราคาเท่ากับมีดพับก็คือจะเป็นตัวนี้ เนี่ยคุณแม่สั่งมาเหมือนกัน ตัวนี้เป็นรหัส หนึ่งสามเก้าที่ผมเคยเขียนรีวิวลงไปใน ทาง Blockdit แล้วก็เขียนลงไปใน Lemon Egg นะครับ ว่ามันเป็นมีดรุ่นหนึ่งที่น่าใช้ ดีไซน์ราคาสมเหตุสมผล นะ เล่มนี้เนี่ยราคาสองร้อยห้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่งห้าสิบบาทแต่ว่าสิ่งที่ได้ก็คือผู้หญิงเนี่ยชอบมากเล่มนี้ มันมีความแข็งแกร่งตรงที่มันเป็นชิ้นงานอะ full tang ด้ามจับมาจากแคบๆนิดนึงถ้าเป็นคุณผู้ชายจับเนี่ยอาจจะดูล้นมือเพราะว่าผมมือใหญ่นะผมเป็นนักบาสเกตบอลแต่ถ้าเกิดว่าคนมือเล็กเนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหา นะหรือว่าคนที่มีทักษะดีๆเนี่ยก็จับได้เหมือนกันนะครับตัวใบมีดเนี่ยเป็นงานสแตนเลส สี่สี่ศูนย์ ซี ครับความเงาความมันวาวและความสวยงามที่มาพร้อมกับการขึ้นสนิมยากๆแบบนี้เนี่ยไม่ต้องดูแลเยอะก็ได้คุณผู้หญิงชอบนะพกพาคือมันดีอ่ะบางทีผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ละเอียดละออต้องมานั่งเช็ดมีดเช็ดอะไรไปมันไม่ใช่งานของเขาเขาก็อาจจะไม่ชอบนะแต่พอเจอตัวนี้ไปปั๊บเนี่ยมันป้องกันตัวได้โดยที่ไม่ต้องดูแล นะเพียงแค่มันไม่ชื้นเพียงแค่มันไม่ได้ไปหั่นอะไรเลอะๆเปอะมาแล้วไม่เช็ดเลยเนี่ย มันมันสบายแล้วอยู่ได้หรือถ้าเกิดบางทีใช้ในการหั่นอะไรต่างๆเนี่ยพอเอาผ้าเนี่ยชุบน้ำสะอาดเช็ดปั๊บเนี่ยพอมันแห้งก็คือเก็บเข้าซองคือจบเลยมันง่ายนะสำหรับเจ้าหนึ่งสามเก้าตัวนี้ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะ นะค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ นะก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะ ที่ไม่ตีกลับ <laughs> กังวลอย่างเดียวแต่กับเก็บเงินปลายทางเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อก่อนตอนที่ผมส่งใหม่ๆเนี่ย ผมกังวลนอนไม่ค่อยจะหลับนะเพราะว่าเอ๊จะเทผมไม่นออะไรเนี่ยแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเทครับนั่นเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะ สบายใจได้เยอะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยส่งกันไปแบบหลายออเดอร์จะตีกลับสักออเดอร์นึงก็ ก็ธรรมชาตินะฮะ ธรรมชาติผิดคนขนส่งบ้างอะไรบ้างก็เข้าใจได้บางทีขนส่งก็ทำน่าเกลียดก็เยอะ นะผมเสียลูกค้าเพราะขนส่งก็เยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ชมก็ขอคนที่เข้าใจอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเนี่ยก็ดีที่สุดละนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ก็อ่ะ พอได้มั้งวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ นะครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เช่นเคยนะครับคุณผู้ชมในช่วงของวันที่สิบหกนะครับผมจะเว้นไว้หนึ่งวันนะแจ้งให้ทราบตรงนี้ก่อนนะครับวันที่สิบหกเนี่ยจะเป็นวันหวยออกแล้วผมเว้นไว้ให้นี่คือผมไม่ได้ไปเล่นหวยนะคุณผู้ชมไม่ใช่งั้นแต่หมายความว่าผมอ่ะเคยลองเปิดแข่งกับวันหวยออกแล้วสู้ไม่ได้ยอม <laughs> ยอมเลย นะยอดขายไม่มีแถมเอ่อขนส่งก็มารับช้าด้วยอะไรด้วยนะครับมันเสียเวลามากก็เลยแบบต้องอ่าโอเคได้ได้ได้ ในเมื่อมันเป็นวันของคนไทยเราก็จัดให้แล้วกันแล้วก็เว้นไว้ให้เขาซะหน่อย นะฮะก็เลยจะเว้นไว้วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกนะครับหลักๆเนาะแล้วก็จะมีแค่บางวันเท่านั้นที่ผมไม่ได้ขึ้นเอ่อคลิปวิดีโอในช่วงเวลาแปดนาฬิกานะฮะปกติทั่วไปถ้าไม่ติดอะไรก็จะขึ้นตลอด นะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าผมพูดอะไรไปที่ทำให้ ขุ่นข้องหมองใจหรือว่ารู้สึกไม่ดีเนี่ยผมกราบขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีนะ ผมอยากให้มันสนุกเฉยๆนะครับในคลิปวิดีโออ่ะนะครับถ้ามา แบบรีวิวแบบเกร็งๆเนี่ยมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับมันจะดูห่างเหินกันเราอยู่ด้วยกันมาตั้งหลายปีแล้วนะครับเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยเข้าใจผมได้แน่นอนนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับ